ลูกเอ๋ยนอนเถิดนอนเสียเจ้า ยังอ่อน ยังเยาว์ขวัญเจ้าดวงจิตแม่ เอ๋ย ห่วงจริง แม่ไม่ทิ้งไปเลย นอนเสียเอ่ยตื่นมาเชยชมกัน ฟังกล่อม ฟังเถอะจอมขวัญ ฟังแม่ รำพันให้สวรรค์คุ้มครองเจ้า ทวยเทพ ของป่าของเขา ลูกยังอ่อนเยาว์โปรดเฝ้าดูแล
อายุเท่าไหร่แล้ว
9ค่ะ
หนูอายุเท่าไหร่นั่งใกล้ๆร้องเพลงอะไรเป็นบ้างเราอะฮะ เราเป็นเกย์เหรอ ชอบผู้หญิงชอบผู้ชาย
ผู้ชาย
ชอบผู้ชายแน่นะ
ผู้หญิง
ฮะ
ผู้หญิง
แล้วใส่ตุ้มหูทำไม
พ่อให้ใส่
อ๋อแล้วเรา9 ขวบเรียนอยู่ชั้นอะไรมองกล้องบอกคุณผู้ชม
ป.4
อ้าวสวัสดีคุณผู้ชมอวยพรคุณผู้ชมให้อวยพรให้แม่ทั้งประเทศแม่ของทหารด้วยที่เขาบาดเจ็บมานี่ขาขาดและ4-5 คนแล้วตายไปตั้ง15 คนอวยพรให้กำลังใจแม่ของทหารทั้งหลายเลยทั้งคู่พูดเร็ว
ขอให้แม่ของทหารทั้งหลาย
เอาพวงมาลัยด้วยอ่ะ นี่สองอันเลยอ่ะพูดเลยไม่ใช่ถือนี่แหละถือแล้วพูดเลย
ขอให้แม่ของ ทหาร สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บป่วย รวย
บอกว่าขอบคุณพี่ทหารที่เป็นวีรบุรุษนักรบผู้กล้าที่ปกป้องอธิปไตยประเทศไทยของเราพูด
ขอให้ขอบคุณพี่ทหารที่ปกป้องประเทศชาติ เป็น บุร
วีรบุรุษนักรบผู้กล้า
วีรบุรุษนักรบผู้กล้า
ที่ท่านเสียสละเพื่อคนไทยทั้งประเทศ
ที่ท่านเสียสละเพื่อ คนไทยทั้งประเทศ
ก็กราบเลยพงกราบเลยค่ะกราบทหารนะคะแล้วก็แม่ของทหารวีรบุรุษนักรบผู้กล้าทั้งหมดนะคะ ขอบคุณพี่ทหารขอบคุณคุณแม่ของพี่ทหารที่สมควรได้รับการกราบจากคนไทยทั้งประเทศจากแม่ลีน่าแล้วก็จากหลานๆของลีน่าจังนะคะท่านสมควรได้รับการกราบมากที่สุดเลยค่ะ